สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลินก็จะพามาพบกับวิธีการติดตั้งแอปนะคะของเซิร์ฟเวอร์มือถือแอปที่เล่นกิจกรรมวันแรงงานนะคะ เขาจะมีแอปให้ให้เราเล่นกิจกรรมต่างหากอีกทีนึงนะคะ ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่หน้าจอของของลินนะคะ ตอนที่ยังไม่ติดตั้งแอป ลินก็จะใช้วิธีการ Copy ลิงก์ดาวน์โหลดแอปมาวางนะคะ ก็คือเดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราเราจะเปิดเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาก่อน เราก็เอาลิงก์ที่ที่ลินแจกให้ใต้ใต้คลิปนี้นะคะ มา Copy แล้วก็วางลงไปนะคะ พอเราวางลิงก์เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปหน้าหน้าเว็บให้ให้เราดาวน์โหลดนะคะ ให้เราคลิกตรงที่สัญลักษณ์ของเว็บด้านบน อันนี้คือตัวอย่างหน้าเว็บนะคะ แล้วก็คลิกที่สัญลักษณ์ของเว็บด้านบนนะคะ อ่า ตัวนั้นน่ะ คลิกเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เสร็จให้กดข้างบนตรงฟ้าๆนะคะ เพื่อติดตั้งแอปตัวช่วยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ กดปุ่มสีส้มๆทองๆ สีแดงตรงนี้นะคะ อ่า พอเรากดปุ่มเสร็จปุ๊บ กดโอเคนะคะ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์นะคะ อ่า ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ย บาง คราวนี้บางเบราว์เซอร์เนี่ย มันอาจจะมีการบล็อกไม่ให้ดาวน์โหลดนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบราว์เซอร์อื่น Google Chrome เวอร์ชันอื่นอาจจะบล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนจะโหลดไม่ได้จาก Google Chrome ก็ต้องใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นในการโหลดนะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ กด Open นะคะ ก็จะ Open เปิดไฟล์ขึ้นมา เนาะ นะ ต้องการติดตั้งไหมก็กดติดตั้งไปเลยนะคะ อืม แล้วก็กด กดเปิดเสร็จสิ้นนะคะ อ่า ปิดออกมาเราจะเจอแอปสีแดงๆตัวนี้นะคะ เข้าไปแล้วก็อนุญาตตัวแอปซะให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะ หลังจากนั้น อ่า แอปมันจะกลับเป็นตัว ตัวตั้งนะคะ หัวตั้งให้เราเห็นนะคะ ถ้าอย่างในมือถือก็คือมันจะเป็นแอปแนวตั้งไม่มีแนวนอนนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ให้กดปุ่มสีแดงเป็นการอนุญาตเข้าสู่ในแอปนะคะ รับ เขาเรียกอะไรนะ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ก็กดปุ่มสีแดงเข้าไป เลือกกิจ ไอเลือกเว็บ ไอเกมธงนะคะ อย่าไปเลือกโจโฉนะ โจโฉมัน มันคล้ายกัน แต่จริงๆแล้วเกมของเราคือเกมที่เป็นธงนะคะ เกมจีนเรียกว่าล้อมเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไป เลือกอันแรกตรงนี้นะคะ ล็อกอินก่อนนะคะ ล็อกอิน ไอ ดี นะ ของนี้ลินก็จะนะคะ อันล่างแล้วก็ฝั่งทางขวานะคะ อันบนใส่ ไอ ดี ไปค่ะ นี่ลินก็จะใส่ ไอ ดี ของคนในกลุ่มนะคะไปนะคะ นะคะ โอเค เดี๋ยว โอเค ล็อก ล็อกอิน มุมไลท์ โอเค อ่า กดอันแรกอะถูกแล้ว ตัวซ้าย โอเค แล้วก็เลือกอันทางขวานะคะ อ่า กดตรงนั้น โอเค ค่ะ ก็เลือกชื่อตัวละครตัวนี้นะคะ เป็นตัวหลัก แอดเข้าไป กดปุ่มสีแดง ดูอีกทีนึงนะ เข้ามาหน้านี้ เลือกอันซ้ายนะคะ เดี๋ยวไปตัดเอาเองนะ เลือกอันขวา โอเค ปุ่มสีแดงตรงนี้ ปุ่มนี้นะคะ กดเลือกแล้วก็กดปุ่มสีแดงเพื่อยืนยัน ยืนยันการเลือกของเราอะค่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ มันก็จะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ ลิ้นก็ยังงงๆอยู่นะคะ อ่า พอมันขึ้นตรงนี้แสดงว่ามันน่าจะแอดตัวละครเข้าไปแล้ว กลับไป กลับไปดูสิ อ้าว ทำไมตัวนี้ยังไม่ขึ้นล่ะคะ อืม อีกทีนึง อืม อืม น่าจะได้แล้วนะ แอดดึงเข้ามาอย่าง เดี๋ยวดูสิ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ กลับไป กลับไป กลับไปหน้าแรก โอเค ไปดู ไม่ใช่อันนี้ อัน อันที่สาม โอเคค่ะ โอเค แอดตัวละครเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือให้ไป ไปดูเนี้ย กิจอันเนี้ยที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย เข้าไปก่อนนะคะ เลือกเพื่อรับสิทธิ์เล่นเกมสองครั้ง กดนะคะ เลเวล ช่วงเลเวล กดรับ โอเค นะคะ แล้วก็รับมาหนึ่งสิทธิ์ เราจะได้หนึ่งสิทธิ์แล้ว ตอนนี้เรามีสองสิทธิ์แล้วเนาะ ล็อกอินรายวันกับสิทธิ์เลสตรงนี้นะคะ จริงๆมันมีสิทธิ์ให้เราไปคอมเมนต์ของกิจด้วย แต่ว่าลินจำไม่ได้ว่าคอมเมนต์ไหน ต้องไปหาอีกทีนึงนะคะ อืม ไม่ใช่ อันนี้น่าจะไม่ได้ เดี๋ยวลองกดไปดู ทีนี้เดี๋ยวลินไปเล่นกิจให้ดูนะคะ อ่า กลับไปกลับไป ไปที่หน้ากิจ อืม ไม่ใช่อันนี้ค่ะ ไปไปไปหน้ากิจดีกว่า เอ่อ ไปตรงหน้ากิจ กลับไปเลย อ่า ข้างบนนะคะ ไปที่กิจข้างบนนั่นแหละ นั่นแหละ อ่า โอเค กดเข้ามาเริ่มเล่นนะคะ ให้เก็บซองแดงนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ มีประมาณ กี่วินาทีนะ หกสิบ วินะคะ คลิก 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 ดูถ้าในมือถืออะค่ะ มันจะเล่นง่ายตัวนี้นะคะ กดรับให้ทัน มันจะรับได้เยอะกว่านี้ อันนี้คือเล่น เล่นในคอมให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็สะสมแต้มเอามาแลกของตรงนี้นะคะ ตอนนี้ลินยังไม่แลกนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปกดรับ วงล้อรายวันนะคะ วงล้อรายวันเนี่ย กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เลือก เลือก ไอ ดี เนาะ เอ้ย เลือกเกมก่อน เกมอันล่างสุดเลยของเรา แล้วก็ ไอ ดี ที่เราต้องการ แล้วกด สีทองนะคะ กดหมุน กดสีทองอีกทีหนึ่ง มันจะใช้เงินรู้สึก ห้าร้อย มั้ง ห้าร้อย เงินอะ ลินไม่แน่ใจ แต่ว่า แต่ว่าบาง ไอ ดี มันหมุนได้ บาง ไอ ดี มันหมุนไม่ได้นะคะ ถ้าหมุนได้มันก็จะหมุนแล้วขึ้นรางวัลมาให้ ถ้าหมุนไม่ได้มันจะขึ้นอย่างนี้ ซึ่ง ซึ่งยังไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร แต่เอาเป็นว่าคร่าวๆก็แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูตรงอื่นเพื่อที่จะ รับ รับรางวัลต่างๆ เพิ่มเติมได้อีก พวก พวกล็อกอินครั้งแรก ล็อกอินพิเศษ หรือว่าอะไรพวกนี้บางคนไม่เคยเข้ามาเลย ก็จะไปรับได้นะคะ อย่างเช่นตรง ตรงค้อนทองตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้กดรับครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะ อะไรอะ ซี ดี ไปอีกกี่นาทีอะไรนี่แหละ ประมาณอย่างนี้นะคะ โอเคก็ทั้งหมดก็ ก็มีเท่านี้ค่ะ ให้ลินดูคร่าวๆ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวติดข้องติดขัดปัญหาตรงไหน ไลน์ส่วนตัวดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ติดตามหน่อยสิ ติดตามหน่อยสิ อีกนิดนะ นะ